สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุด จัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้นำมาฝาก 2 คู่ด้วยกันครับ เป็นตัวระดับความมั่นใจ 8 ดาว เกมแรกครับเรออาฟกับเม็ด คู่ต่อมาคือเคโมเนเซ่กับซามโดเรีย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และเหมือนเคยครับ ทุกท่านที่มารับชมรับฟัง ขอความเมตตาครับ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆ มาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคป เลออาฟกับเม็ดในศึกลีกเดอฝรั่งเศส แข่งขันกันตอน 1:45 ถนนราคาให้เจ้าบ้านเลออาฟเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูก-5สำหรับเกมคู่นี้นะครับ สถานการณ์ในตารางลีก ปัจจุบันนะครับ เจ้าบ้านเลออาฟอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง มีอยู่ 23 คะแนน ส่วนทางทีมเยือนเม็ดอยู่อันดับที่ 12 ของตาราง มีอยู่ 15 คะแนน มาเช็คข้อมูลผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งสองฝั่ง เลออาฟครับ 5 เกมหลังชนะ 3 เสมอ 2 ถือว่าทำได้ดียอดเยี่ยมสมแล้วที่ขึ้นไปอยู่ในทีมกลุ่มนำ ในแง่การลงทุนก็โอเคยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ ทำกำไร 3 เกม เจ๊า 1 เกม ขาดทุนครึ่งหนึ่ง 1 เกม หักลบกบหนี้แล้วถือว่าซื้อของดีๆกินได้สบายๆนะครับสำหรับเรืออัพ ส่วนทางทีมเยือนเม็ดครับ ผลงาน 5 เกมหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ก็อยู่ในระดับปานกลางออกไปทางแย่นิดๆนะ แต่ก็พอรับได้นะครับ ถ้าเทียบกับมาตรฐานของเม็ดในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามในแง่การลงทุนนี่ถือว่าไม่โอเค เพราะทำกำไรได้แค่ครึ่งหนึ่งนะกำไรไม่เต็มนะ ครึ่งหนึ่ง ส่วนที่เหลือนั้นขาดทุนไปอีก 4 เกม หักลบกบหนี้แล้วถือว่าเข้าเนื้อ เจ็บเนื้อเจ็บตัวครับสำหรับเม็ด เพราะนั้นถ้าเทียบกันตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานภาพรวมหรือการลงทุน เจ้าบ้านเลออาฟดูดีกว่าเยอะสถิติการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดครับ ปรากฏว่าเลออาฟชนะได้ 2 ครั้ง เม็ดชนะได้ 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้ง โดยภาพรวมของผลงานนั้นคงต้องบอกว่าก็ก้ำกึ่งสูสีนะ ถ้ามองในแง่มีราคาต่อรอง เท่ากับเกมนี้ถือว่าก้ำกึ่งสูสี แต่ถ้ามองในผลงานต่อผลงานเนี่ยเลออาฟดูดีกว่าเล็กน้อย นี่คือข้อมูลพื้นฐานของทั้งคู่ มาส่องพูดูแฮนดิแคปครับวันนี้บรรดา 5 เจ้าท็อป มองเกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไรครับแม้จะอยู่ในศึกลีกรองอย่างลีกเดือก็ตาม วันนี้ในส่วนของราคาพูครับเจ้ายังคงเชื่อใจเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลง 4 ราย ในขณะที่โอกาสเสมอและโอกาสทีมเยือนชนะนั้น เจ้าทั้ง 5 รายเลือกที่จะปรับราคาเพิ่มขึ้นครบถ้วนไม่มีเห็นต่างไม่มีเห็นส่วนนะครับ นั่นคือภาพรวมของราคาพู ตัวแฮนดิแคปครับเป็นราคาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูก เรทนี้เจ้าก็ยังเชื่อใจเจ้าบ้านครับมี 3 รายปรับราคาลดลง ในขณะที่ช่องทีมบอลรองมี 4 รายปรับราคาเพิ่มขึ้นมี 1 รายปรับราคาลดลง เพราะนั้นแม้ตัวแฮนดิแคป จะไม่ถึงขั้น เรียกว่าอะไรอ่ะจำนวนเจ้าขาดลอยแต่เสียงส่วนใหญ่ 3 จาก 2 เจ้าก็ยังเชื่อใจ ว่าบอลต่อจะกินราคาแฮนดิแคปครึ่งลูกนี้ได้ ซึ่งก็สอดคล้องกับราคาพู ที่เจ้าเชื่อว่าชนะในเมื่อบอลมันจะชนะมันก็ต้องมีสกอร์1ลูกอ่ะเพราะนั้นครึ่งลูกไหวนะกินได้ เพราะนั้นจากข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคปบวกกับข้อมูลพื้นฐาน เกมนี้ยังคงต้องเชื่อใจเลออาฟทีมหัวตารางครับจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้ในท้ายที่สุด อยู่ต่อเลออาฟเป็นระดับความมั่นใจ8ดาวตัวแรก มาถึงคู่ต่อมาครับเช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคปครับเคโมเนเซ่กับซามโดเรีย ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับแข่งขันกันตอน 5 ทุ่มครึ่ง สนนราคาให้เคโมเนเซ่เป็นต่อที่ปปา-5นี่คือการพบกันของ2ทีมโซนท้ายตารางอย่างแท้จริง เพราะเคโมเนเซ่เป็นทีมรองบ๊วย ซามโดเรียเป็นทีมบ๊วย ทั้ง2ทีมนี้ ลงเล่นไปแล้ว10เกมลีกยังชนะใครไม่เป็นเลยทั้งคู่ แล้วก็ตอนนี้ทั้งหน้ากระดานก็เหลือแค่2ทีมนี้แหละ ที่ยังเก็บชัยชนะไม่ได้ นะก็สมเหตุสมผลครับที่มังตองก้นตารางด้วยกัน เคโมเนเซ่นั้นรองบ๊วยครับมีอยู่4คะแนนซามโดเรียบ๊วยมีอยู่3คะแนน แม่อาการหนักทั้งคู่ นะ มาดูภาพรวมของผลงานครับ5เกมหลังสุด5เกมหลังสุดของเคโมเนเซ่ครับ พวกเขาเสมอ3แพ้2ก็ยังชนะใครไม่เป็นอย่างที่บอก ล่าสุดในเกมบอลถ้วยก็ทำได้แค่เสมอโมเรนาก่อนที่จะไปเอาชนะได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ 4-2 นะก็ยังไม่ได้ชนะในเวลาอยู่ดี นะ ขณะที่ในแง่การลงทุนทำกำไรไปได้1เกมครับเจ้า1เกมขาดทุน3เกมหักลบกบหนี้แล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวแหละ ซามโดเรียครับทีมเยือน5เกมหลังสุดรวมทุกรายการ เสมอ2แพ้3ล่าสุดในเกมบอลถ้วยก็ทำได้แค่เสมอแอคโคลี่ในเวลา 1-1 ต่อเวลาพิเศษ120นาทีก็เสมอ 2-2 จนลากยาวมาชนะจุดโทษ 8นะก็ยังชนะใครไม่เป็นอย่างที่บอกครับ ก็หนักออกลูกเสมอเหมือนเดิม นะในแง่การลงทุนก็ทำกำไรไปได้1เกมครับขาดทุน4เกม ทางล้มกบนี้แล้วก็เจ็บบาดเจ็บเข้าเนื้อเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าผลงานของทั้งสองทีมไม่หนีกันสักเท่าไหร่เลยเหลื่อมล้ำกันนิดนิดจริงๆ ถ้าจะเทียบเอาผลงาน5เกมหลังสุดนะเหลื่อมล้ำกันแค่เคโมเนเซ่มันเสมอเยอะกว่า3ครั้ง ซามพ์โดเรียมันเสมอแค่2ครั้ง หรือในแง่การลงทุนเนี่ยเคโมเนเซ่มันดูดีกว่าแค่มันมีเกมเจ้า1เกมขาดทุน3เกม นะในขณะที่ซามพ์โดเรียมันขาดทุน4เกมเลยมันมีแค่นี้จริงๆความแตกต่าง แถมสถิติการเจอกันก็ โอ้โหไม่เคยเจอกันในเกมลีกอะนะเจอกันในเกมอุ่นเครื่องอะแล้วเมื่อตั้งแต่สมัยชาติปางก่อน นะซามพ์โดเรียชนะ 3-0 ก็แทบจะนับอะไรไม่ได้แล้วอะ เพราะนั้นข้อมูลโดยรวม คงต้องพูดได้ว่ามันสูสีมาก มาส่องพูดูแฮนดิแคปครับนี่นะจะเป็นส่วนชี้วัดสำคัญ ในการเลือกข้างตามเชียร์แล้วแหละ เพราะว่าในส่วนของราคาพูวันนี้เลือกข้างมาโดดเด่นนะครับ ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้าน4ราย ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเสมอ4รายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือน4ราย เจ้าเชื่อใจเคโมเนเซ่เจ้าบ้านมากกว่าว่าจะเก็บชัยชนะได้ ในส่วนของแฮนดิแคป ในราคาปอปา อันนี้เจ้าเชื่อใจเคโมเนเซ่บอลต่อแล้วครับว่ามีโอกาสกินราคาปอปานี้ได้สูงมาก แม้จะไปเรท-5ก็ตามเพราะเจ้าปรับราคาจ่ายลดลงหมดเลย นะในขณะที่ช่องทีมเยือนบอลรองซามโดเรีย เจ้าก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นด้วยตัวพูตัวแฮนดิแคปค่อนข้างเลือกข้างมาชัดเจนมากครับคือเชื่อใจเจ้าบ้านเคโมเนเซ่ ว่าจะชนะกินราคาแฮนดิแคปได้ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลทั้งหมดที่มี ครับสามารถอ้างอิง และนำมาซึ่งการวางใส่ต่อเคโมเนเซ่ เป็นทีเด็ดตัวเน้น8ดาว นะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างที่ ราคาพูและแฮนดิแคปชี้เคโมเนเซ่จับปลดล็อก เก็บชัยชนะเกมแรกของฤดูกาลได้คือเกมค่ำคืนวันนี้ และโดยส่วนตัวก็เชื่อว่าถ้าเคโมเนเซ่ชนะไม่ได้ ก็น่าจะแค่หลุดเสมอเสียครึ่งเท่านั้น ก็ลงทุนแบบนี้ก็ยังคุ้มครับ เพราะนั้นนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลครับตัว8ดาว2คู่ในค่ำคืนวันนี้ ก็ขอให้เราโชคดีมีเงินใช้ครับกลับมาเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ